สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ AeBong นะคะสำหรับคลิปนี้อยากจะบอกว่าเป็นคลิปที่เราจะมาขายของกันเลยค่ะทุกคนเอาง่ายๆว่าถ้าทุกคนที่ตาม A อยู่แล้วเนี่ยก็จะรู้นะว่า A กับ Evefee นะคะเราทำแบรนด์ Luna Sugar นะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยทำรีวิวแล้วก็แบบว่าอธิบายนิดหน่อยนะคะเกี่ยวกับแบรนด์ Luna Sugar ให้ทุกคนได้รู้จักกันไปแล้วนะคะเพื่อนๆสามารถตามไปดูคลิปเก่ากันได้นะคะนั่นนะคะ A ก็จะพูดถึงฟองน้ำแต่งหน้าที่เราทำออกมาขายเพื่อนๆนั่นแหละค่ะซึ่งมีด้วยกัน2รุ่นใช่ไหมก็จะมีรุ่น Bubble แล้วก็รุ่น Kitten นะคะและด้วยความที่เพื่อนๆชอบใช้รุ่น Kitten กันมากๆเราก็เลยออกสีใหม่มาค่ะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้ออกมาขายในเซ็ต Bubble เซตนี้นะคะ990 บาทก็จะได้กระเป๋าทั้งเคสกระเป๋าใหญ่นั้นเลยแล้วก็รวมถึงได้ Kitten สีใหม่ไปด้วย2สีนะคะผลปรากฏว่าเพื่อนๆเนี่ยเรียกร้องกันเข้ามาเยอะมากๆเลยค่ะว่าอยากให้ทำตัว Kitten สีมิ้นท์แล้วก็สีลาเวนเดอร์แยกออกมาขายนะคะเราก็เลยลองพัฒนาเคสที่
พกพาง่ายขึ้นกว่าเคสแมว แล้วก็นิ่มใส่ได้ทั้งที่ชุบและก็ไม่ชุบน้ำแล้วก็น่ารักนะคะ
ทำให้ Kitten สีใหม่สีมิ้นท์และสีลาเวนเดอร์เนี่ยก็ออกมาในรูปแบบนี้ทุกคน นี่มาพร้อมเคสที่เป็นเคสกระเป๋าค่ะเราเชื่อว่าหลายๆคนยังไม่เคยเห็นแน่นอนหลังจากการใช้งานนะคะเราก็ค้นพบว่าหลายๆคนก็ใช้ทั้งแบบชุบและแบบไม่ชุบนะคะบางทีใช้เสร็จเนี่ยมันยังพองตัวอยู่เลยใช่ไหมนี่คือเวลาชุบน้ำก็คือจะไซส์ใหญ่บิ๊กบึ้มขนาดนี้นะคะเรายังคงคอนเซ็ปต์ความนุ่มอยู่นะคะและไม่ต้องสงสัยว่าจะเหมือนเดิมหรือเปล่าจะเหมือนกับ Kitten สีชมพูหรือเปล่านะคะเหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะทั้งเนื้อสัมผัส finishing ทุกอย่างการลงรองพื้นได้เนียนกริบสนิทเหมือนเดิมนะคะต่างกันแค่มีสีใหม่สีลาเวนเดอร์กับสีมิ้นท์นะคะพร้อมกับเคสกระเป๋าค่ะย้ำอีกรอบว่าเราขายคู่กับตัวฟองน้ำรุ่น Kitten สีมิ้นท์กับสีลาเวนเดอร์เท่านั้นอันนี้คือยังไม่ชุบพอใส่มันก็จะเป็นแบบนี้ส่วนอันนี้คือชุบน้ำนะพอใส่เข้าไปมันพอดีเลยเห็นเปล่า แล้วหลายคนแบบมันจะอับไหมคะไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าตัวเคสของเราเนี่ยจะมีรูทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังเลยนะคะนี่รับรองว่าระบายอากาศได้ดีสำหรับราคารุ่น Kitten ที่มาพร้อมกระเป๋าสีลาเวนเดอร์กับสีมิ้นท์นี้นะคะ A ขายในราคา399 บาทแต่เดี๋ยวก่อนทุกคนช่วงนี้เป็นช่วงเปิดตัวนะคะเพิ่งเปิดตัวของใหม่เลยดังนั้นเนี่ยเราก็ให้พิเศษมากๆลดราคาอยู่นะคะตอนนี้เหลืออยู่ที่379 บาทนะคะแล้วก็ส่งฟรีเหมือนเดิมค่ะทุกคนแต่พิเศษไปกว่านั้นสำหรับคนที่ซื้อ2สีคู่กันทั้งสีมิ้นท์และก็สีลาเวนเดอร์นะคะ A ให้ลดไปอีกทุกคนราคาพิเศษมากเหลือแค่ 699 บาท ส่งฟรีเหมือนเดิม คุ้มมาก 2 สีได้กระเป๋าไปด้วยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ เรามาขายกันเน้นๆเลยสำหรับฟองน้ำ Luna Sugar ฝากไว้ด้วยละกัน รับรองว่าถ้าได้เปิดใจได้ลองใช้ฟองน้ำแต่งหน้าของเราแล้วเนี่ย เพื่อนๆจะติดใจมากๆ เพราะของเราเนี่ยทั้งนุ่มมากบิ๊กบึ้มมากแต่งแป๊บเดียวเนี่ยก็คือทั่วหน้าเลย แล้วก็เป็นฟองน้ำที่บล็อกเกอร์หลาย ๆ ท่านเนี่ยชื่นชอบเป็นพิเศษมาก ๆ เลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยละกันสีใหม่ล่าสุดรุ่น Kitten นะคะ พร้อมเคสกระเป๋าที่รับรองว่าไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปช็อปกันได้ที่ LINE @luna sugar หรือว่า Line My Shop ของ Luna Sugar นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเตือนไปด้วยนะคะ แต่เอจะดีใจมากๆ ถ้าเพื่อนๆไปช็อป Luna Sugar ของเอนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ หวังว่าข้างหน้าเนี่ยจะมีคลิปอะไรสนุกๆมาให้เพื่อนติดตามกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย